ชื่อนางสาวเพชรตะวันเจระดับนะคะ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดศูนย์สี่แปดเจ็ดสอง กลุ่ม ศูนย์สอง ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องเซเว่นไทยอยู่ตรงไหน ถ้าจะให้พูเอ่อถ้าจะให้นึกถึงเซเว่นนะคะ ก็คงจะนึกถึงแบบพวก
สบู่ แชมพู ยาสีฟัน ขนม น้ำ นม อาหารแห้ง ปลากระป๋อง มาม่า เครื่องเขียน ถุงเท้า คือ
ของที่อยู่รอบๆตัวเลยอะค่ะ เซเว่นนะคะที่ผุดผุดกันขึ้นมาเป็นดอกเห็ดอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ เป็นเอ่อของบริษัทสัญชาติอเมริกันค่ะ ปัจจุบันนะคะสำนักงานใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่น เริ่มกิจการแรกนะคะในปีพศสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ จนปัจจุบันนะคะ เติบใหญ่จนมีเกือบ
ห้าหมื่นสาขาทั่วโลก
ข้อมูลจากเว็บไซต์ เซเว่นอีเลฟเว่น ในญี่ปุ่นนะคะ ระบุว่าปี สองศูนย์หนึ่งสอง ประเทศไทยมีเซเว่นอยู่ทั้งสิ้น หกพันแปดร้อยยี่สิบสอง สาขา หรือคิดเป็นเซเว่น เก้าสิบเจ็ด สาขาต่อ เอ่อ ทุกจำนวนประชากร หนึ่งล้านคนนะคะ ซึ่งนับเป็นความหนาแน่นของสาขาเซเว่นที่มีต่อจำนวนประชากรค่อนข้างสูงนะคะ เอ่อ ตามหลังพวกไต้หวัน
หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์นะคะ
ซึ่งมีเซเว่นอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ และ หนึ่งร้อยสิบ สาขาต่อจำนวนประชากร หนึ่งล้านคนตามลำดับค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดจะพิจารณาเฉพาะด้านร้านเซเว่นที่อยู่ในเฉพาะประเทศไทยนะคะ นักลงทุนนะคะได้เล็งเห็นแบบว่าจะขยายให้ถึง เจ็ดพัน สาขาในปี สองศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เรามักได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยก็คือแบบร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของระบบทุนนิยมสมัยใหม่ ที่จะเข้ามาครอบครองพื้นที่และเปลี่ยนแปลงสังคมไทยแบบเดิมไปอย่างมากนะคะ อย่างแบบพวกร้านขายของชำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบขายไม่ดีเท่าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ในอีกมุมนึงนะคะ ด้านของขนาดธุรกิจที่ใหญ่ขนาดนี้ย่อมหมายถึงการ
สร้างงานให้กับจำนวนคนไทยมากมาย
มหาศาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบนั่นตั้งแต่การก่อสร้างการเอ่อขนส่ง
ส่งสินค้า การผลิตสินค้า พนักงานประจำสาขาอะไรเงี้ย
ค่ะ มันก่อให้เกิดแบบว่าอาชีพให้กับคนไทย การพัฒนาระบบธุรกิจและทรัพยากรบุคคลนะคะ ความสะดวกสบายอย่างยิ่งสำหรับผู้บริโภคทั่วประเทศ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเซเว่นเนี่ยเปิดบริการให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วของ ของที่แบบเราต้องการก็คือ สามารถน่าจะมีค่ะ เพราะว่าเซเว่นเป็นอะไรที่ครบมาก ตลอดจนนะคะ โอกาสทางธุรกิจอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไปใน ไปด้วยในเวลาเดียวกันก็อย่างเช่น ยกตัวอย่างเลยก็คืออย่างบริษัทของเถ้าแก่น้อยค่ะ เอ่อ สาหร่ายเถ้าแก่น้อยก็คือที่เติบโตมาได้จนถึงทุกวันเนี้ยก็เกิดจากการแบบ เออ มาลงทุน การได้แบบมาขายในเซเว่นทำให้ เอ่อ ผู้คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีส่วนของส่วนหนึ่งของโลก โลกในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยนะคะ ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อด้อยค่ะ ซึ่งก็อยู่ที่ว่าสังคมไหนจะไขว่คว้าเอาข้อดีมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด แล้วปรับตัวสามารถตั้งรับกับข้อด้อยนะคะ ให้มันได้ดีกว่ากันค่ะ สำหรับเรื่อง เอ่อ เซเว่นอยู่ตรงไหนเนี่ย ดิฉันก็ได้นำมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ